อัศวิน Seven Knights ตั๋วที่เราจะสามารถเลือก หนึ่ง ใน แปด อัศวินได้ เราจะเลือกอัปเกรดตัวละคร C ตัวไหนก่อนดี ควรที่ต้องมีตัวไหนบ้าง มาแนะนำความสำคัญสำหรับมือใหม่ ไอ ดี ที่เพิ่งเติบโต สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิเวอร์ในเกม Seven Knights Re:Birth เจ๊น้ำการค้าบริการเติมเงินเกมมือถือ บริการดีปลอดภัยราคาถูก มีเกมให้เลือกเติมมากมาย Seven Knights Re:Birth ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Prism แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ แพ็ค Ruby และแพ็ครายเดือน บัตรรายเดือนก็เติมได้แบบถูกสุดๆ ติดต่อเติมเกมหรือสอบถาม inbox ได้ที่เพจเจ๊น้ำการค้า หรือจะ add ไลน์เติมเกมมือถือต้องเจ๊น้ำการค้า ไปจัดไปโดนกันได้นะครับ ด้วยความที่ว่าเขาจะมีกิจกรรม แจก Seven Knights เป็นใบเลือกตัวละครนะครับ เราสามารถเลือก หนึ่ง ใน แปด ตัวละครได้อัศวิน Seven Knights เจ็ด คนแต่มี แปด คน เอ๊ะ ยังไง นี่ก็จะเป็นตัวละคร Seven Knights ที่มีให้เลือก ซึ่งเป็นตำนานแบบพิเศษ มีรูดี้ ไอริน เลเชล เดลโรน สไปเจฟ แล้วก็คิส วาเนซ่าด้วยนะครับ ส่วนใครจะรอปรับ balance skill ของสไปและอยากลงทุนก่อนอันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ด้วยความที่ว่าสไปนะตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับเขาเป็นสมดุลใช่ไหมแล้วหาทีมลงค่อนข้างยาก มีตัวละครอื่นค่อนข้างครบครันมากกว่า ณ ปัจจุบันก็เลยไม่ค่อยเห็นคนเล่น แต่ด้วยความที่ว่าเราสามารถเลือกตัวละคร แล้วตั๋วเขาแจกถึง เจ็ด ใบนะครับ เราควรที่ต้องเลือกตัวไหนดีล่ะ เอาจริงอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นสาย พี วี พี หรือ พี วี อี หรือเราอยากจะเล่นทั้งหมดเลย ในกรณีที่เราอยากจะเล่นแบบครอบคลุมเล่นให้สนุกใช่ไหมครับ การมีตัวละครเยอะจะค่อนข้างสำคัญ ฉะนั้นในกรณีที่เป็นผู้เล่นใหม่ แล้วเรายังไม่ได้ซีในเรื่องการแข่งขันแบบจริงจังนะครับ เราสามารถเลือก หก ตัวละครมาก่อนได้เลย ก็เลือกรูดี้ ไอริน เลเชล เดลโรน คิส และวาเนซ่า เราจะได้มีหลาย ๆ ตัวเล่นได้หลายคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นผ่านด่าน กิล arena สงคราม ชิงปราสาท สงครามเบ็ดเสร็จ ถึงแม้ว่าตัวละครพวกนี้จะมีแจกก็ตาม อย่างเช่นรูดี้เราก็จะได้วันที่ สามสิบ ไอรินเราจะได้วันที่ หกสิบ เลเชลเราจะได้จากในจดหมายของการสมัครบัญชีอยู่แล้ว แล้วก็จะได้วันที่ เก้าสิบ นะครับ อีกหนึ่งตัวละคร เดลโลนเราจะได้วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจฟเราจะมีได้วันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สไปซ์เราจะได้วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คิดเราจะได้วันที่ สองร้อยสิบ วาเนซ่าเราจะได้วันที่ สองร้อยสี่สิบ ฉะนั้นการที่เราเลือกตัวละครมีหลาย ๆ ตัวก่อนก็จะดีมาก ๆ อย่างวาเนซ่านะครับก็จะเป็นตัวแบกในหลาย ๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นผ่านด่าน การเข้า combo ทีมเวท การเอาไปลงไต่หอ ด้วยความที่ว่าเขามี passive ที่จะคุ้มกันความเสียหายตัวละครของเขาจะตุยยากขึ้น และยังลดพลังป้องกันของศัตรูได้ มี skill ที่หนึ่งนะครับที่จะช่วยเพิ่ม cooldown ของ skill ส่วนถ้าเราอัปเกรด ซี สอง ปุ๊บ จะสามารถขจัดผล buff สอง อันอัตรา หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย ส่วน skill ที่สองเนี่ยยังสามารถทำให้แข็งเป็นหินได้นะครับ อย่างน้อยและต้องมีก่อน หนึ่ง ตัวละครวาเนซ่าที่เชียร์เลยนะ ถ้าไม่มีติด ไอ ดี นี่จะเล่นค่อนข้างลำบากนะครับในหลายๆทีม เพราะว่าอันนี้จะไปได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ถัดมานะครับนั่นก็คือเลเซลด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวละครแจกที่เราจะได้กันทุกคนอยู่แล้วในช่วงเริ่มต้น เราสามารถเอาไปตีมังกรได้ เอาไปลงผ่านด่านก็ได้ ตีกิลก็ได้ คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับกิลได้หมดเลย หรือจะไปสงครามเบ็ดเสร็จก็ได้ passive ของเขาเนี่ยจะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อน มี skill ที่หนึ่งนะครับที่สามารถลดพลังโจมตี ลดปริมาณความเสียหายที่สร้าง ใส่เผาไหม้ได้ skill ที่สองเนี่ยจะแปะ debuff ได้นะครับซึ่งจะลดพลังป้องกันและเพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับ combo คู่กับทีมกายภาพนี่ดีเลย ส่วนถ้า ซี สอง นะครับเขายังเพิ่มระยะเวลาของ debuff เป็น สี่ turn จาก สาม turn การเพิ่ม หนึ่ง turn ถือว่าสำคัญแบบมากๆ ถึงแม้ว่า ซี หก skill ที่หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป้าเป็น สาม เป้า แต่บอกเลยว่าช่วงแรกไม่ค่อยได้จำเป็นขนาดนั้น นอกจากทำคะแนนเกี่ยวกับกิลซึ่งเราสามารถไปใช้ตัวอื่นได้ แต่การที่เราสามารถรีบทำ ซี สอง ได้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ การเพิ่มระยะเวลา แต่ด้วยความที่ว่าตัวละครแจกตอน เก้าสิบ วันอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าใครไม่รีบไม่ต้อง C เราจะเลือกมาสักหนึ่งตัวติดไว้ และเล่นให้ครบ เก้าสิบ วันได้อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น ซี สอง ได้แบบไม่ยากถ้าเรากะเล่นยาวๆ ในส่วนของไอริน ในกรณีที่เราเล่นยาว หกสิบ วันเราได้ หนึ่ง ตัวอยู่นะครับ ถ้าถามว่าดีไหม เขาจะมี passive เลยก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับพันธมิตรตลอดเวลานะครับ เพิ่มให้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเราใส่สัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยงตัวไหน สัตว์เลี้ยงอีลีนครับ ในกรณีที่เราอัปเกรดแค่ ห้า ดาวเนี่ย จะมีเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ฉะนั้นสามารถเอาไปช่วย boost damage ได้ หรือเราจะเอาไปใส่ไฟช็อตได้เหมือนกันนะครับ แต่เอาจริง ๆ แล้วถ้าเราเอาไป พี วี อี เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีคุ้มกันความเสียหายถึงแม้ว่าจะมีคืนชีพก็ตาม เราไปใช้พวกยูชงยูชิน อะไรพวกนั้นอ่ะจะง่ายมากกว่า เพราะ skill หนึ่งของเขาจะสร้างความเสียหายเป้าเดียว แต่ยูชินอ่ะสามเป้านะครับ ส่วนถ้า ซี สอง ของไอรินจะเพิ่มผลทะลุทะลวง ต่อให้ฝั่งตรงข้ามมีคุ้มกันความเสียหายก็จะโดน skill นี้ได้อยู่ เชกเช่นเดียวกันกับ skill ที่ สอง มีผลทะลุทะลวงด้วย ซี หก จะปรับเพิ่มอัตราจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์การเพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมาก แต่ถ้างบไม่เหลือจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเชียร์ให้ทำสักเท่าไหร่ ในส่วนของรูดี้อันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร meta ของ พี วี พี เลยก็ว่าได้ จะเป็น arena การเก็บแต้ม สงครามเบ็ดเสร็จ หรืออะไรหลายๆคอนเทนต์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วรูดี้จะได้ใช้ เราได้มาอยู่แล้ว สามสิบ วัน หนึ่ง ตัวละคร ส่วนเราจะสามารถหาเพิ่มจากไหนได้ ส่วนใหญ่การได้มาจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับกิลซะส่วนมากนะครับ อย่างใบเรียกอัศวิน Seven Knights เมื่อเรามี สี่พัน แต้ม เราสามารถเอามาซื้อเปิดได้ หรือจะเป็นการไต่หอคอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชั้น อันนี้เราก็จะได้สุ่ม หนึ่ง ตัว skill ของเขา skill ที่ หนึ่ง จะมีลด turn buff และ stun สาม turn ด้วยกัน ถ้าอัพ skill อัตราหมดสติจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมลด turn buff ไปด้วย ส่วน skill ที่ สอง จะสามารถลิงก์ได้ ได้รับความเสียหายโดยแบ่งถัวเฉลี่ยกันนะครับ และยังขจัด debuff ถ้า ซี สอง ระยะเวลาของลิงก์จาก สอง เป็น สาม turn และถ้า ซี หก จะคุ้มกันควบคุมการเคลื่อนไหว อันนี้จะไม่โดนพวกสะทงสถานะ อย่างเช่น stun จับอะไรพวกนี้ครับ การที่สามารถทำรูดี้ ซี หก ได้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ การเล่นทีมยื้อทีมถึกยืนชนจะมีความสำคัญมาก ส่วนของ Passive Skill พื้นฐานเลยครับ เพิ่มพลังป้องกัน มีลดทอนความเสียหายที่ได้รับตัวละครของเขาจะค่อนข้างถึกเป็นพิเศษ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้รูดี้จะค่อนข้างมีความสำคัญ เนี่ยใครที่เล่นทีมถึกโดยส่วนมากแล้วจะมีรูดี้ห้อย ถ้าทำ ซี หก ได้บอกเลยว่าของดี ถัดมาจะเป็นเดลโรนเขาเป็นสายโจมตีที่จะมี Passive เพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพ ซึ่งจะคนละแบบกับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพของไอรินนะครับ จะไม่ทับซ้อนกัน มี skill หนึ่งที่สามารถใส่ใบศัตรูแบบหมู่ได้ มี skill สองที่จะเป็นโจมตีหลายฮิต และถ้า ซี สอง ถ้าปิดศัตรูได้เขาได้เบิ้ล skill อีกรอบหนึ่ง พื้นฐานโหดอยู่แล้ว เอามา buff เพิ่ม damage ได้ เป็นตัวที่เน้น content PVP เป็นหลัก ส่วนถ้าเป็นเจฟ ตำแหน่งในการเล่นตอนนี้จะค่อนข้างมีน้อยนะครับ แต่ก็จะมีคนเล่นอยู่ในสงครามเบ็ดเสร็จเอาไปจัดทีม ด้วยความที่ว่าเขามี skill ที่สามารถ stun แบบหมู่ได้นะ และมีโจมตีแบบทะลุทะลวงได้ด้วยนะครับ โต้กลับ ถ้าเราไปใส่ประดับแล้วเล่นเป็นสายโต้กลับบอกเลยว่าโคตรเถื่อน แต่เจฟต้องเป็น ซี สอง นะครับถึงจะโหด เพราะว่าเขาจะมีเพิ่มผลคุ้มกันควบคุมการเคลื่อนไหว สาม turn ด้วยกัน ฉะนั้นตำแหน่งที่เล่นได้ตอนนี้ของเจฟนะครับ โดยส่วนมากแล้วจะเป็น พี วี พี เพราะว่าตัวละคร พี วี อี จะมีตัวละครอื่นที่เล่นได้ง่ายกว่าในการทำหน้าที่อย่าง stun สถานะ ซี ซี อะไรพวกนี้ครับ ไปใช้ตัวอื่นดีกว่า นอกจากจะเอาไป dungeon พัฒนา ส่วนถ้าเป็นคิดในกรณีที่เราอยากเก็บดาวนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่ณปัจจุบัน ต้องบอกว่าเป็นตัวผ่านด่านที่ดีเพื่ออยากจะไปบทที่ไกลมากขึ้น แต่ skill ต้องอัปเกรดด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดผล dead ได้ คิดถ้า ซี สอง ได้นะครับ เขาจะมีเพิ่มผล reset cooldown ของ skill อันนี้ถือว่าดีแล้ว ซี สอง ก็เล่นได้แล้ว ส่วนถ้า ซี หก เนี่ยเขาจะมีเพิ่มผล dead สามสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่ใช้ skill หนึ่งจะ dead แล้ว dead อีกก็คือหลับเลยได้นะครับ แต่อัตราจะค่อนข้างน้อยหน่อย วางผลยากอยู่ แต่เราสามารถเอาไปเล่นทีม dead ได้ แต่ทีม dead ส่วนมากแล้วตอนนี้เขาจะไปเล่นทีมถึกกัน ตัวละครไต่หอก็อาจจะไปใช้ถึกแบบฟูๆอะไรประมาณนั้น จริงๆ เมื่อเราเห็น skill แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนตัวด้วยความที่ว่าเขาถ้าแจกเจ็ดใบที่เราสามารถเลือกได้ เชียร์เลยครับ มีตัวละครก่อนจะดีกว่าหลาย ๆ ตัว ตัวแรกเลยก็คือวาเนซ่าด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครที่นานกว่าเราจะได้มานะครับหนึ่งตัว ฉะนั้นเลือกมาก่อนนะครับหนึ่งตัวทำ ซี สอง ก็คุ้ม แต่เลือกมาก่อนแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ แค่มีติด ไอ ดี ไว้ก็เล่นได้แล้ว พอลดเกราะป้องกันจะไปทีมไหนก็ได้ทีมเวททีมกายได้หมดท่านมานะครับก็เชียร์ให้เลือกเป็นเดลโรนอีกหนึ่งตัวเพื่อเราเปิดไม่ออกไงเราก็จะได้ได้ตัวละครมาไว้จัดทีมได้หลากหลายมากขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นคีสที่เชียร์มีก่อนหนึ่งตัว แต่จริงๆไม่มีก็ได้นะ ก็จะไปใช้ตัวอื่นนะครับในส่วนของไอรินถ้าเราไม่รีบเรารอวันที่ หกสิบ ได้ เราต้องเลือกตัวละครที่ได้ไกลๆไปก่อนนะครับถัดมา รูดี้เราจะได้วันที่ สามสิบ อยู่แล้ว เราก็ไปเลือกอัปเกรดให้ ซี สอง การทำ ซี สอง ของรูดี้เพิ่มระยะเวลาลิงก์หนึ่ง turn ช่วยได้เยอะมากนะครับ เล่นง่ายขึ้น แต่ในกรณีที่เราเริ่มมีตัวละครเยอะแล้ว จริงๆอ่ะการทำ ซี หก จะคุ้ม เพราะจะได้ทีมถึกโหดเลย เผลอๆหลังจากที่กิจกรรมมาเขาก็จะยัดรูดี้ ซี หก กันซะส่วนมากด้วยซ้ำนะครับ meta ทีมถึกมาแน่นอน แต่บางคนอาจจะไม่มีคาม่าไงส่วนตัวนะครับผมชั่งใจอยู่ว่าจะทำตัวไหนดี ฉะนั้นถ้าเราจะโถมรูดี้ ซี หก ก็ได้เหมือนกัน อย่างน้อยก็ไป พี พี ได้หลายคอนเทนต์ได้หลายแบบนะครับ แต่ถ้าจะเอาครบครันจริงๆอ่ะมีหลายตัวดีกว่า ส่วนถ้าจะทำ ซี สอง ตัวละครไหนบ้าง แน่นอนครับเรเชลทำแน่นอน ตัวนี้ทำคุ้มเพราะว่าเพิ่มระยะเวลา debuff แต่ถ้าเราเล่นยาวอ่ะวันที่ เก้าสิบ ก็ได้แล้วนะหนึ่งตัว ฉะนั้นเราแค่เลือกตัวเดียวก็พอนะครับในกรณีที่เราเปิดไม่ออกเลย เพราะเราจะได้ฟรีอยู่แล้วจากจดหมายวันที่ เก้าสิบ ได้อีกหนึ่งตัวเลือกมาหนึ่งตัวก็เป็น ซี สอง พอดี อันนี้สำหรับคนเล่นยาวนะ แต่ถ้าใครรีบเลือกมาก่อนก็ได้ ถัดมาวาเนซ่าเราจะโถมเลือก ซี สอง เลยก็ได้ เพราะด้วยความที่ว่าเขาเพิ่มขจัด buff อันนี้ก็มีผลอยู่ จะไปลงด่านก็ได้นะครับ หรือว่าจะไป พี วี พี ก็ได้ ค่อนข้างครอบคลุมเลยหลายๆคอนเทนต์ ส่วนถ้าทำ ซี หก คุ้มไหม แน่นอนครับคุ้ม เพราะว่าจะมีเพิ่มผลตัวเดียวเนี่ยหลายตำแหน่งเขาจะมีแปะเวทเบาบางได้อยู่ เพื่อไปลงกิจกรรมอย่างนักเดินทางจุติอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน แต่ ซี สอง ก็พอแล้วนะครับ ไปเลือกตัวละครอื่นดีกว่า ฉะนั้นหลักๆมี สาม ทางให้เลือก หนึ่ง อัพรูดี้ไปเลยครับ ซี หก โถมไปเลย เรามุ่งคอนเทนต์ พี วี พี เป็นหลัก สอง เราอยากไปเรื่อยๆ แน่นอนเก็บสะสมคอลเลกชันไปเลือกตัวละครให้ครบ วาเนซ่ามี คิดมี เดลโรน เลเชลสักหนึ่งตัว ไอรินหนึ่งตัว รูดี้อีกสองตัว ก็จะเป็นรูดี้ ซี สอง พร้อมกับเหล่าอัศวินพวกนี้ที่เราจะมีติดทีม ทางที่สาม ทำรูดี้ ซี สอง เลเชล ซี สอง วาเนซ่า ซี สอง โดยวาเนซ่าเนี่ยสามตัวแน่นอนอยู่แล้ว เลเซลเราเลือกสองตัวก็จะเป็นห้าตัว เพราะจะได้จากจดหมายมา เราไม่รอวันที่ เก้าสิบ รูดี้ ซี สอง ก็เลือกอีกสองตัว เพราะว่าวันที่ สามสิบ เราจะได้หนึ่งตัว ก็จะเป็นรูดี้ ซี สอง พอดี เนี่ยครับเจ็ดตัวนี้ เจ็ดใบ สามเส้นทางก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าจะเล่นแบบนี้หรือเปล่า เก่งสุดทางหนึ่งตัว มีหลายตัวละครและรูดี้ ซี สอง เส้นทางที่สาม เน้น ซี สอง ตัวที่ได้ใช้งานก็ได้ ก็ part นี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ไม่รู้ว่าจะช่วยเป็นแนวทางให้ได้หรือเปล่า อย่างไรก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ ของดี